สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะตอบกลับหนูผีตอบแทนลุงกับป้า ที่เมื่อเช้ามันออกมาดิ้นดิ้นดิ้นทุกอย่างดิ้นตลอด มันทำอะไรสู้เขาไม่ได้ กูฝากถึงมึงนะ หนูผีออกมาตอบแทนลุงกับป้า เมื่อเช้ามันหาว่าลุงตกหลุมพรางเรื่องของการทำธุรกิจ กูถามว่าลุงแกมีความคิด ลุงแกฉลาดพอ ลุงไม่ตกหลุมพรางนะ กูเนี่ยหาธุรกิจให้ลุงเขาทำ มันไม่รู้อะไร เสือกมาพูด ลุงเขามีค่าใช้จ่ายมากมาย จะให้ลุงมานั่งขอแบรนด์นู้น แบรนด์นี้เหรอครับ มันทำไม่ได้ จะให้ลุงเปิดบริจาคเหรอ ลุงน่ะไม่เอา เลยมานั่งคิดกันว่าจะทำอะไร เลยตกลงกันว่าทำสกินแคร์ ทำครีมเซรั่ม เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า อาหารเสริม นั่งประชุมกันก่อน เราไม่สามารถบังคับเขาได้หรอก เราก็อยากให้ลุงกับป้ามีอาชีพที่มั่นคง ผมเข้ามาช่วยดูแลหลังบ้านให้ระบบต่างๆกับภรรยาผม ผมไม่เคยดูแลแบรนด์เหล่านั้นแบบนี้นะ แบรนด์อื่นน่ะก็มีที่มาผลิตกับผม ที่ผมดูแลให้แบบนี้ มีหลายแบรนด์นะครับ ไม่ใช่แบรนด์ลุงแบรนด์เดียว แต่แบรนด์ลุงน่ะที่ผมลงมาช่วย ผมคิดว่าลุงกับป้าน่ะคงยังไม่แข็ง เลยมาลงมาช่วย พอมาช่วยปุ๊บ ลุงป้าเก่ง สามารถเรียนรู้ได้ไว ระบบออนไลน์ ตัวแทน โปรโมชั่นต่างๆ เก่งจนหนูผี สู้ไม่ได้ มันหาว่าลุงน่ะ เปิดบริษัทตกหลุมพราง มึงเอาสมองส่วนไหนคิด แหม เห็นพี่เขย พี่สาวได้ดี แทนที่จะดีใจ ไอ้นี่น่ะ มันนั่งมโน กูน่ะ ตอบแทนลุงให้ มึงนี่พยายามพูดเรื่องเดิมๆ มันพูดโกหกตอแหลอยู่เรื่อย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ความลับหนูผีได้แตกออกมาอีกแล้ว มีอยู่สองประเด็นถึงวีรกรรมของหนูผีที่ทำไว้ เรื่องแรกที่จะพูด หนูผีได้รับ ขันเรียนวิชาไสยศาสตร์กับอาจารย์ชื่อดังชอช้าง ที่อาจารย์นี้ได้เปิดรับดูดวง ได้รับดูดวงเสริมดวง อาบน้ำมนต์ต่างๆนานาที่วัดนี้ ถ้ามีโอกาสจะแวะไปหาท่านสักนิดหนึ่ง ไปคุยกับท่านสังเกตไหมครับว่าทำไมหนูผีถึงดึงเรื่องไสยศาสตร์เข้ามา เพราะจิตของมันน่ะผูกพันกับเรื่องของไสยศาสตร์ รับขันมาจากครูบาอาจารย์ของมัน รู้สึกว่าไหว้ครูไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเปลี่ยนขัน ไม่เคยเข้าไปหาท่าน มันเหมือนกับขันแตก เหมือนพระรูปหนึ่งที่ออกข่าว เร็วๆนี้อีกไม่นานมันจะบ้าจะเพี้ยน การที่คุณไปรับขันมา คุณต้องรักษาขัน มีศีล มีธรรม ปฏิบัติ ช่วยเหลือคน ไอ้นี่น่ะ เอามานั่งด่า นั่งว่าคนในครอบครัว ผู้เป็นพ่อ พี่สาวตัวเอง ดังนั้น มันผิดศีล โทษคือมันจะเพี้ยน จะบ้อง คุณจะรับขันมา คุณไม่ดูแล คุณไม่รักษา แต่คุณน่ะกลับมานั่งด่า นั่งว่าคน เขาห้ามนั่งด่า นั่งว่าคน ไอ้นี่น่ะทำหมด ห้ามผิดลูกผิดเมีย มันก็ทำ ห้ามดื่มสุรา มันก็ทำ ห้ามโกหก มันก็ทำ ศีลห้าไม่มีเลย อีกไม่นาน มันจะได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน และอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้ มันโทรมาหาคุณตา ว่าตาน่ะ ทำไมชอบให้คนอื่นถ่าย อิจฉา ผมไม่ได้ถ่าย ช่องอื่นถ่ายคุณตา ว่าคุณตา คุณตาทำอะไรก็ผิดในสายตามัน คือมันอะไม่ชอบตาเพราะตาไม่เชื่อฟังมัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาตอบกลับหนูผี ผมไม่เข้าใจตรรกะ ตรงไหน เอฟ ซี ถึงได้เข้าไปดู มีแต่เรื่องเก่าๆ ต้องอย่างผมครับ ของแท้ หนูผีขอเถอะ ออกมาตอบกูหน่อยได้ไหม ทุกคนน่ะ เขารอฟังคำตอบอยู่ คำถามที่ถามไปเยอะมาก ถ้ามึงไม่ออกมาตอบคำถามกู กูจะเล่นมึงอย่างนี้ทุกวันทุกวันกับสิ่งที่มึงทำ เช้ามาพูดแต่เรื่องเดิมๆ เรื่องรถ เรื่องผ้าป่า วนอยู่อย่างนี้เดือนหนึ่งแล้ว หาว่าลุงน่ะ นุ่งขาวเนี่ย อวด เอฟ ซี โชว์ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี สงสาร จิตใจมึงน่ะ เปรต หรือเปล่า เขานุ่งขาวสวดมนต์ เขาไปทำบุญผ้าป่า สร้างเมรุ มึงก็ออกมานั่งพร่ำพร่ำวิจารณ์เขาว่าทำตัวให้ เอฟ ซี สงสาร สร้างภาพ ถามหน่อยว่า สิ่งที่มึงทำทุกวันนี้ถูกต้องหรือเปล่า มันพูดวกไปวนมา เพราะฉะนั้นเราอย่าเข้าไปดูมัน เข้าไปให้ค่ามัน ด่าไปเรื่อยเพื่อยอดวิว ลงคลิปบ่อยเหลือเกิน ว่าแต่คนอื่นเขาน่ะ ผมจะบอกไว้ให้ อี พี ต่อไปผมจะฝากถึงมันโดยตรง ยายน่ะ ผมไม่ได้ว่าผมจะออกมาตอบคำถามมัน เดี๋ยวมึงก็รู้ที่มึงไปด่าเขา โดนทัวร์ลงแน่ ว่ากูด้วย ด่ากูไม่เป็นไรถือว่าหายกัน เพราะกูก็ด่ามึง แต่คำถามที่กูถามมึงน่ะ ช่วยออกมา ตอบกูหน่อยนะ เจอหน้ากูข้างทางน่ะ หลบปั๊บ รีบเข้าบ้านเลย กลัวอะไร เก่งแต่ในจอแก้ว ในโซเชียล บทชีวิตจริงใจปลาซิว มึงเจอกูทักกูหน่อยสิ ไม่มีอะไรสร้างสรรค์เลย ไม่เคยดูตัวเองเลย ว่าสิ่งที่มึงทำมันดีหรือไม่ดี มันถูกหรือไม่ถูก กูตอบให้ว่ามันไม่ถูก วีรกรรมของมึงมีอีกเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความไม่ธรรมดาของคดี ใครๆก็รู้นะ น้อยครั้งที่จะเห็นจำเลยให้เฮลิคอปเตอร์มาส่ง ถ้าดูรูปก็ธรรมดา เนื้อหาคดีไม่มีการทำร้ายร่างกายของน้อง เป็นคดีที่ส่งตัวจำเลยด้วยเฮลิคอปเตอร์ก็แปลกอยู่ ตอนนี้คดีขึ้นสู่ศาลแล้ว ก็จะมาพูดในความไม่ธรรมดาของคดี เรื่องที่เวลาหายนั่นเอง ผมคิดอย่างนี้นะ ตามปกตินะ ถ้าคดีธรรมดา พอเขาไปสืบผลปรากฏว่าคดีนี้เกิดตอนสักสี่โมงเช้า นี่คือสืบได้ แต่เมื่อนำผลนิติวิทยาศาสตร์อย่างอื่นมาพิสูจน์ กลับเป็นว่าสองโมงกว่าเกิดคดี แบบนี้พอเข้าใจได้ว่ามีคนโกหกว่าเรื่องเพิ่งเกิด ความจริงมันเกิดมานานแล้ว แต่มาโกหกอย่างนี้ก็เป็นไปได้ มีการบังคับ สมมุติเอาคดีนี้เลย น้องหายสักสองโมงกว่า แต่มีคนถามหามาแจ้งต่อที่ต่างๆ ประชาชนทั่วไปรู้ว่าน้องหายตอนสิบโมง ทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้ว เห็นว่าน้องหายไปตอนสองโมง นี่คือธรรมดา เพราะว่าตอนมาบอกน้องไม่ได้อยู่แล้ว บอกคนทั่วไปที่มาช่วยหาเกิดนานแล้ว คนก็ไม่อยู่ แต่เรื่องนี้แปลกอย่าง เหลือเชื่อก็คือ คนบอกผล ปรากฏว่าผู้เสียหาย ก็พูดออกข่าวทีวีว่าหายไม่เกินสามโมง อันนี้เราดูจากสื่อ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาหาข้อเท็จจริง เชื่อว่าน้องหาย เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็คือ ตัวครั้งแรกเขาหายไปก่อนแล้วมาโกหกว่าเขาเพิ่งหายแต่ถ้ากรณีที่ว่าโกหกว่าหายสองโมงกว่า เห็นน้องไหม แต่ความจริงคือความจริงจากตำรวจหา ลองมาคิดดูนะว่า ถ้าบอกว่าน้องหายไปช่วยหาหน่อยแก๊งจำปาก็มาช่วยหา ถ้าน้องยังไม่หายขณะที่หลังจากหาเสร็จเก้านาฬิกาทำไมจะไม่เห็นน้อง นั่งอยู่ตรงนั้นนี่มันไม่ธรรมดามันหายทีหลัง ที่บอกว่า หาย มันหายก่อน แถมบอกว่าไปประกาศแต่ประกาศไม่ได้ไฟดับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงประกาศได้มันแปลกตรงที่ว่าถ้าน้องหาย เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจริงเวลาไปบอกว่าน้องหายบ้านนั้นบ้านนี้ เขามาตามหาช่วยมันจะได้เจอน้องเหรอมันก็แปลก